สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก๋อารยะอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ คันนี้เลยครับ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดที่อยู่ในท้องตลาดเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากโฉมเก่า เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจน จุดที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ คือกันชนหน้าและกระจังหน้าทั้งหมดเปลี่ยนแปลงใหม่จากเดิม สวยงามตามสไตล์ของ Toyota ไฟหน้าฝั่งซ้าย สวยใสไร้ริ้วรอย อย่าลืมนะครับ รถปี สองพันยี่สิบห้า เป็นแม็กเดิมโรงงาน สวยใสไร้ริ้วรอย ไม่มีการเฉี่ยวชนเบียดฟุตบาท มาด้วยดิสเบรกคู่หน้า แก้มยังบางๆ กระจกมองข้างสีดำด้าน พร้อมไฟเลี้ยวในตัว โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ มือเปิดสีดำ ถัดมาเป็นแคป แคปก็ยังผิวบางๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของ Toyota Revo คันนี้เลยนะครับ ฝาท้ายเดิมโรงงาน มือเปิดสีดำพร้อมโลโก้ Hilux และโลโก้ Revo นะครับ ไฟท้ายตามสไตล์ของตัว Entry เดิมโรงงาน ดูด้านท้ายก็ตรงสเปคสวยงามครับ ล้อแม็กหลังขวา สวยงามไร้ริ้วรอย ไม่มีรอยเฉี่ยวชนฟุตบาทแชสซียังสวยๆอยู่นะครับ เดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในของห้องโดยสารกันเลยครับภายในห้องโดยสารแผงประตูจะเป็นสีดำตามสไตล์ของตัว Entry มีระบบ central lock กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ ปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าซ้ายขวา ถัดมาเป็นเบาะนั่ง เบาะนั่งเป็นแบบเบาะ manual ผ้าสีดำตามสไตล์ของ Toyota พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ยังไม่มี multifunction หน้าเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อก จอเครื่องเล่นเดิมโรงงาน แอร์เป็นแบบ manual ปรับ speed สามระดับ มีระบบไล่ฝ้าหน้าหลัง มี power outlet หัวเกียร์เป็นแบบหัวเกียร์ธรรมดาตามสไตล์ของ Toyota เรามาดูในส่วนของด้านบน ด้านบนจะมีที่เก็บแว่นตา ไฟส่องแผนที่ซ้ายขวา ที่บังแดดยังไม่มีกระจกส่องนะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแคปกันเลยครับ แคปของคันนี้ยังตึงๆอยู่เลยนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของ Toyota Revo คันนี้เลยนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับห้องเครื่องของ Toyota Revo Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ รถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ขาจับฝากระโปรงด้านใน น็อตยังเดิมไม่มีการสะเทือน รูกลม โลโก้ Toyota ยังอยู่ครบ รอยตะเข็บเดินตรงตลอดแนว รูกลมทุกจุดนะครับ ไม่มีคว้านใหม่ รอยตะเข็บเดินลงมาตลอดแนว สวย ฝั่งซ้าย หัวน็อตไม่มีการสะเทือน คานฝั่งซ้าย คานฝั่งขวา ยังเดิมทุกอย่าง คานด้านล่าง สวยงาม น็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับ mark ยังอยู่ครบ เดี๋ยวเรามาดูค่าตัวของ Toyota Revo คันนี้เลยนะครับว่า รถคันนี้โฉมใหม่ขนาดนี้ราคาตั้งขายที่เท่าไหร่ รถคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ออกห้างป้ายแดงรถคันนี้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงถึง สองแสน บาทสำหรับรถคันนี้นะครับผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท รถของอารยะยนตกิจของเราทุกคันนะครับผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น Good Inspection เลมอนรถโดนใจ รถของเราการันตีได้เลยครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กอไม้น้ำท่วม ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถคันนี้เป็นเจ้าของสามารถติดต่อมาหาผมได้โดยผมจะทิ้งช่องทางติดต่อที่ด้านล่างนี้ เรามีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากให้ผมมารีวิวรถคันไหน สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ และผมจะมารีวิวรถคันนั้นให้ท่านดู แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อารยะยนตกิจสินค้าคุณภาพ หัวใจบริการ